มาครับทุกคนมาทำเมนูไข่เต่ามันม่วงไส้ชีสเยิ้มๆตามสูตรของผมกันทั้งกรอบทั้งนุ่มหนึบเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้ไส้ข้าวโพดไข่กุ้งกับชีสเยิ้มๆเข้ากันดีมากๆเลยครับเริ่มแรกเอามันม่วงที่นึ่งแล้วมาบดจากนั้นก็ใส่น้ำตาลแป้งและก็ส่วนผสมอื่นๆลงไปได้เลยครับผสมให้เข้ากันจากนั้นตามด้วยนมนะครับเราจะค่อยๆนวดนวดจนเนื้อเขาเนียนแบบนี้ในส่วนของตัวไส้เราผสมชีสข้าวโพดไข่กุ้งและก็มายองเนสผสมให้เข้ากันเลยจากนั้นเนี่ยเราจะปั้นแป้งเป็นก้อนแล้วก็คลึงให้เขาแบนแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยไส้ตรงกลางระวังอย่าให้ไส้เยอะเกินไปไม่งั้นตอนทอดไส้จะแตกหรือระเบิดได้นะครับแล้วก็ตั้งหม้อทอดวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันพืชลีลาคุณค่าดีๆจากสวน 100% ในการทอดที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงทั้งวิตามิน E และโอเมก้า 369 การันตีรสชาติโดยเชฟระดับสากลเราจะทอดด้วยไฟประมาณ 160-170 นะใส่ไข่เต่าลงไปก่อนอย่าเพิ่งคนเขานะครับให้เขาเซ็ตตัวหน่อยใช้กระชอนคลึงๆเขานิดหนึ่งจนเขาได้ทรงกลมสีสวยแบบนี้แล้วเราจะพักเขาให้เย็นตัวนิดนึงเห็นไหมครับว่ามีความกรอบนอกนุ่มในชีสข้างในยืดเยิ้มๆเลยเมนูกินเล่นง่ายๆแบบนี้เอาไปลองทำทานกันดูนะครับนอกจากเรื่องทอดแล้วเนี่ยน้ำมันพืชลีลาเขายังใช้ได้ทั้งทอดผัดอบครบจบในขวดเดียวเลยนะครับแถมยังทำให้อาหารสีสวยน่าทานกรอบนานและไม่อมน้ำมันด้วยเพื่อนๆลองหาน้ำมันพืชดีๆอย่างน้ำมันพืชลีลามาติดบ้านกันไว้ด้วยนะครับ